เส้นทางสู่การยกระดับที่แท้จริงนั้น จะเป็นไปตามความสามารถของแต่ละคน จึงย่อมมีความแตกต่างกันในการเชื่อมโยงกับตัวตนที่สูงกว่า ฉะนั้นจึงขอให้พวกคุณได้ใช้พลังอำนาจของตัวพวกคุณเอง ที่นอนเนืองอยู่ภายใน เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า และใช้ความสามารถในการสื่อสารทางโทรจิตกับตัวตนที่สูงส่งของพวกคุณ ที่พวกคุณมีอยู่แล้วในการขยายจิตสำนึกของพวกคุณออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อค้นให้พบตัวพวกคุณ และเส้นทางชีวิตที่แท้จริงของพวกคุณเอง เพื่อให้พวกคุณได้กลับเข้าไปค้นหาความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในหัวใจของพวกคุณ เพื่อมอบความรักให้กับตัวเองและผู้อื่น เพื่อให้พวกคุณได้รักในความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวเองและผู้อื่น เพื่อค้นหาลักษณะความหลากหลายมิติของตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณให้พบ เพื่อแสดงถึงความเป็นนักรบแห่งแสงสว่างที่อยู่ภายใต้ความเป็นทวิภาวะ เพื่อต่อสู้ให้ได้ชัยชนะกับศึกที่อยู่ภายในของตัวพวกคุณเอง เพื่อที่จะไม่พลาดท่าไปมอบพลังอำนาจของพวกคุณให้กับผู้อื่นผู้ใด ซึ่งถึงแม้พวกคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวกับการเดินอยู่บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามอยู่ในเวลานี้ก็ตาม ก็ขอได้โปรดรับรู้ไว้เถิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวล เป็นเพียงความท้าทายที่เป็นบททดสอบของพวกคุณ ในขณะที่พวกคุณยังอยู่บนโลกมายานี้เท่านั้น และขอให้ระลึกอยู่เสมอว่า ความเป็นจริงที่แท้จริงนั้น คุณคือทั้งหมดทั้งมวลที่ไม่เคยขาดแคลนสิ่งใดเลย เพราะคุณคือธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีทุกสิ่งพร้อมสรรพครบถ้วนบริบูรณ์ ที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตาอันหาที่สุดมิได้ เราคือเมตาตรอน เทพแห่งแสงสว่าง และเราคือผู้ที่นำสัจจะมาสู่พวกคุณ